รถเมล์ คะนึงนิจ อุ้มน้องคิดดูแม่อ่านข่าว พี่ๆใจละลาย หนุ่มน้อยหล่อมาก
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
รถเมล์ คะนึงนิจ อุ้มน้องคิดดูแม่อ่านข่าว พี่ๆใจละลาย หนุ่มน้อยหล่อมาก รถเมล์ คะนึงนิจ อุ้มลูกชายน้องคิด ช่วยจัดรายการสดหลังตำแหน่งเด็กฝึกงานตามรอยพี่ๆซุปตาร์รุ่นจิ๋วสายฟ้าพายุ เป็นอีกหนึ่งซุปตาร์รุ่นจิ๋ว ที่ตกหัวใจพี่ๆแฟนคลับไปแล้วสำหรับน้องคิดลูกชายสุดที่รักของคุณแม่คนเก่ง รถเมล์ คะนึงนิจ หากใครติดตามอินสตาแกรมของเธอก็จะเห็นภาพน่ารักน่ารักของน้องคิดในโมเมนต์ต่างๆ บอกเลยว่ายิ่งเห็นยิ่งหลงในความน่ารักของหนุ่มน้อยคนนี้ และพี่ๆหลายคนยังลงความเห็นเหมือนกันอีกว่าน้องคิดยิ่งโตยิ่งหล่อจริงๆ ล่าสุดแม่รถเมล์ ขออุ้มลูกชายไปดูงานเบื้องหลังการทำงานของแม่ระหว่างนั่งเป็นพิธีกรในรายการข่าวใส่ไข่ ซึ่งคุณแม่ได้เขียนบอกเล่าไว้อย่างน่ารักว่า เมื่อวานเย็นผมไปดูมามีอ่านข่าว ไปครั้งแรกผมก็ยังไม่ค่อยเขินเท่าไหร่ครับ มาบ่อยๆ พี่ๆทีมงานก็พร้อมที่จะทำบัตรเด็กฝึกงานให้เลย ตามรอยพี่ๆซุปตาร์รุ่นจิ๋วอย่างพี่สายฟ้าพี่พายุที่ได้บัตรเดบิตเป็นพนักงานเรียบร้อยไปแล้ว เอ็นดูไปกับความน่ารักของหนูน้อยทายาทคนดังจ้า ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ